네, ห้องน้ำอยู่ที่ไหนครับ 어
เชื่อว่ามีคนอยากพาไปเพียบเลย
팬들이 모시고 가고 싶다고 합니다.
ห้องน้ำอยู่ที่ไหนครับ ครับ
역시 아무래도 저희가 가장 자신 있는 말은 ผมรักคุณ인 것 같아요.
คำว่าผมรักคุณมาก
ผมรักคุณ
มั่นใจได้เลย
어, 저는 방금 이 앞에서 배웠어요.
เขาได้คำศัพท์ใหม่มาจากแฟนที่อยู่ด้านหน้านะคะ
네. 멍닝 퐁 핑.
ไปไปแอบสอนกันตอนไหนคะเนี่ย
어.
เป็นเขาเรียกว่าเป็นคำศัพท์กำลังอินเทรนด์ตอนนี้เลยนะคะ
태국 에서 정말 유명한 단어입니다, 지 금.
아, 그래요?
โอเคค่ะ
그러면
저는 뭐지? 히우카오. 히우카오.
หิวข้าว
หิวข้าว
히우카 오.
어, 저는 น่ารักจังปุย
น่ารักจังเลย
โอ้โห
น่ารักจังปุย
오,
น่ารักจังปุย
오.
ต้องบอกให้ทั่วนะคะ เพราะเดี๋ยวแฟนๆจะกรี๊ดไม่ทั่วถึงกัน
한 사람 한테 하지 마시고 전 여기 계시는 분들한테 말씀해 주세요.
나라짜뿌이.
โอ้โห ทำการบ้านกันมาดีมาก เตรียมพร้อมกันมาสุดๆเลยนะคะ มีใครยังไม่ได้พูดไหมคะ
아직 말씀 못 하신 분이 있으신 것 같은데.
네. 근데 어 멤버들이 앞에서 다 해서 뭐 여러분이 알려주시고 싶은 게 있으면은
เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะเขาบอกว่าเขาที่เขาเตรียมคำศัพท์มาเนี่ยเพื่อนเพื่อนพูดกันหมดละไม่มีอะไรพูดก็เลยให้แฟนๆแนะนำให้หน่อยคำหนึ่งจะพูดตาม
อ่ะมีอะไรแนะนำไหมคะแฟน
어, 기억나는 게 있습니다.
เขาบอกว่าจำได้ทันทีเลยแป๊บหนึ่งนะ
สุดยอด
ยอด
สุดยอด
ๆ สุดยอดเลยนะคะ โอ้โห เก่งมาก
สุดยอด
งั้นแฟนๆ พูดพร้อมกันได้ไหมคะว่าชอบทั้งหกหนุ่ม boyfriend สุดๆ เลยได้ไหมคะ เอาชอบสุดๆ นะ ชอบสุดๆ ให้เขาฟังนะ อันหนึ่งสองสาม
정말 많이 좋아한다라는 의미입니다.
아.
어,
뭐라고요?
네, ขอบคุณครับ
ชอบสุด
수수?
งั้นเดี๋ยวปิดท้ายคำถามนี้นะคะ ให้